สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เช้าเช้าเลยครับวันนี้ พอดีอ่าผ่านมาเห็นอ่าเจ้ารถ อ่า วี ไอ โอ ห้าห้า ใช่ไหมช่างช่างเขาเรียกยี่ห้ออะไร เนี่ยยี่ห้ออะไร ยันมา วี ไอ โอ ห้าห้า นะครับ ตัวนี้ สีเหลืองฮะ อ่าเป็นรถอ่าขุดอ่าวางท่อประปานะ สวยงามครับตุดกลมฮะ กลมอ่าเหมือนขวดเลยพี่น้อง ใช้วางท่อประปาพอดีครับสวยงามเห็นสองคันนะยังไม่รู้อยู่ตรงไหนคันหนึ่ง พรชัยก่อสร้างโอ้ พรชัยก่อสร้างอยู่บ้านกวดเลย ไอ้ตรงทางไปตีใช่ไหม เออ นี่ครับพี่น้อง ยันมาส สภาพใหม่นะครับคันนี้ออกมาใหม่เลยนะสองคันนะครับ นี่ฮะที่เขาเก็บอ่าพวกระบบ เอนะฮะ นี่ดีเลย ทำเก็บเรียบร้อยเลย ทำตัวนี้ก็จะเล็กกว่าตัวอ่าแคทสามศูนย์ห้า ซี อาร์ หน่อยหนึ่งนะพี่น้อง แต่มีผาหน้า ผาหน้าดันดินกบด้วยแล้วก็มีตัวบังตัวนี้กันเกณฑ์นะครับกันดินมันติดเกณฑ์นะตัวนี้ เนี่ย มีเหล็กกันไว้เหมือนกับอ่าคูโบต้านะ เนี่ยด้านบนก็มีเหล็กกันไว้นะ มีเหล็กกันไว้หมดตัวนี้เนี่ย เขาจะกันอ่า พวกไม้พวกอะไรมาเจอแกนตัวนี้หรือเปล่า อ่าปุ้งกีก็จะเป็นสองตัว เรียกว่าอ่าถอดสับเปลี่ยนได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะมันก็จะเปลี่ยนง่ายหน่อยนะ เป็น โอ้ตรงนี้อะไรเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะ เนี่ย ระบบแขนเขามีหลายจุดมากนะฮะ มีหลายจุด ตรงงอหลายหลายงอมากตรงนี้ เดี๋ยวว่าหงายไปไปบน เอ๊ะทำไมเขามีงอเยอะแถวตรงนี้ เนี่ย จริงๆแล้ว ถ้าตัวนี้ทำยาวมาตัวนี้ ถ้าเป็นตัวใหญ่นะครับ ทำยาวมาตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็นมานี่หรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ ถ้าตัวใหญ่นะ แต่อันนี้ อ๋อ เขาไม่ได้มีเป็นอ่า สลักงับนะครับสลักตอกเข้านะเป็นเป็นถอดออกเลยนะตัวนี้ ถอดง่ายๆเลยนะนี่ ถอดออกง่ายๆนะครับ อืม อ่าก็เป็นความคิดที่ดีนะครับพี่น้อง เนื่องจาก อ่าใช้แบบ การถอดเข้าถอดออกบ่อยนะครับ การถอดเข้าถอดออกบ่อย มันก็เลยอ่าต้องใช้ประมาณนี้นะ นี่ครับ รูปร่างหน้าตาก็ถือว่าสะสวยอยู่ครับตัวเล็กนะครับแต่ว่า อ่าก็ ดูดีนะพี่น้อง ใหม่เกะกล่องนะครับรุ่นนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะฮะ วี ไอ โอ ห้าห้า นะครับ ระบบดีเซล ตัวนี้ก็ อ่า ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นยันมาหรือเปล่า เนี่ย พรชัยก่อสร้างครับพี่น้อง พรชัยก่อสร้าง ระบบช่วงล่างเต็มนะครับเพราะว่ารถยังออกมาใหม่น่าจะออกมาปีนี้หรือเปล่านะครับ แบบนี้รับงานเยอะนะฮะพี่น้อง ยิงยาวเลยครับ เห็นวางมาตั้งแต่ อ่า สายห้าหรือเปล่านะ สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ถึงว่าอาจะเป็นเจ้าตัวเล็กก็เล็กพริกขี้หนูนะฮะ การหาเงินไม่แพ้เจ้าคันใหญ่เหมือนกันนะครับ อ่าสำหรับเจ้าตัวเล็กคันนี้นะฮะ ส่วนด้านช่างก็รถเยอะครับนู่น เต็มเลยฮะ แหมจะมีแมคโครตัว นั่งขับตัวเล็กอ่ะมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะฮะ อันนี้มาจอดโชว์หน้าบ้านเลยครับฝากหน่อยจอดหน้าบ้านเลย เหมาะสำหรับนะครับ เหมาะสำหรับการขุดอ่าวางท่อประปา อันนี้ก็วางวางท่อประปานะครับ แต่ว่าก็ได้ทุกงานนะพี่น้องได้ทุกงานเพราะว่า ก็แล้วแต่นะครับรถนี้ก็ตักดินใส่รถได้สบายๆนะครับ ระยะทาง เอ่อ รถประมาณสองคันหรือสามคันนี่สบายฮะ แป๊บเดียวครับเพราะว่ารถรุ่นนี้มันไวนะ รถตัวใหม่ๆฮะ ก็อยู่ที่หน้างานของเรานะครับเรียกว่าใช้ประโยชน์ได้เยอะเหมือนกันฮะ ไม่ใช่ว่าอ่าใช้ได้ อ่าหน้าเดียวนะฮะ ใช้ได้ทุกทุกงานทุกหน้า เนี่ยตรงเนี้ยเป็นที่จุดเลยครับพี่น้องจุดเด่นถอดสลักออกง่ายๆครับ สวยงามสวยงามอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ